อะไรวันนี้ดูดิว่าเราเนี่ยจะมาเล่นเกมไปครับแล้วมันมัน
อะไรให้รู้ด้วยอะไรให้รู้ด้วย
นะครับแล้ววันนี้มา
เฮ้ย
เล่นแซมกันไป มาดูจอคุณทำไม ไป
อะไร แม่ไม่มีน้ำยาไอ้สัตว์
อย่าเปิดคอม
What the fuck
เปิดตำมา
ถ้าจะเปิดโลกสู่ความก็ว่าแต่พ้น
ตึ๊ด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 ไอ้คุย
เปิดไหม
ไปแอบไปแอบเฮ้ยตากูไปแอบดิ
ตามไปแอบดิ
ตากู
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 ตากู ถ้าจะให้เวลาเองหกสิบวินาที
กวนตีน
มึงเปิดพี่โตใช่ไหมเดี๋ยวกูไปดูมันก่อน
มอน อยู่ไหน กูแอบ หาเลย เฮ้ยมอนเดี๋ยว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  เอ็งอยู่ไหนอะ เอ็งเห็นครับเปล่า แน่ใจ <laughs> มายิ้ม ใคร อาหาเลยหาเลย ไหนวะ กูเว้ยมันมานั่งข้างๆกันดิ เออ หาเขาเจอ ที่รู้ระหว่างข้ามีน้ำด้วย
รู้แหละที่ไหน
ตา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  คุย เปิดทำไม ไหน ไหนวะ ไหนน้ำ ไม่ได้อยู่ในน้ำ กูบอกกูบอกระหว่างข้ามีน้ำด้วย เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
ต้องแลกความดีเออ
เชตรงนี้เนียนตรงนี้เนียน เอาละครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชม เราจะค้างครับค้างครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังแอบน้องมอนนะครับ ไม่เห็นแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้แม่งหมด ใคร เอ๊ะทำไมถึงว่าอันนี้มันประหลาดกว่าขึ้นวะ
กูหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ เอ๊ะวันนี้อะไรอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เอา อะไรของมึงเนี่ย
วันนี้ ก็มึงไม่ได้หรอก
เอ็ดจาลาเอ็ดจาลา เฮ้ยเดิน มันเจอกูยัง อะไร ขึ้นได้ขึ้นได้ ห่วย อ่าท่านผู้ชมครับ มิสเตอร์ไอซี่เปิดเพลงมิโตครับ เช่นเคยครับ ไปแอบครับ มา ไปแอบไปแอบไปเร็วไปแอบ ไปแอบ ไปแอบไปแอบ เออ เออไปแอบ ไอเวลา นิดเดียว ตืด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  ตืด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  ตืดตืดตืดอ่าแสดงว่าอยู่ที่มืด ที่มืดเหรอคะ
โก้เดินผ่านต่อหน้าต่อตา
ปล่อยมัน น้ำหก น้ำหก ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะมึงอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนวะ นี่นะ
ดูดิ
นี่นะ นี่นะ นี่ไหนมัน
อยู่ตรงที่มีหินเนาะ
มัน เหรอมัน ใช่ละ
เออ
ใช่ละ
เออที่มีหินเนาะ
อ๋อ อ๋ออิดบ็อกเออ เอ้ยตรงแก้วน้ำหกหรือเปล่า แก้วน้ำหกหรือเปล่าเฮ้ยปิดดิโอ้ ตรงแก้วน้ำหกหรือเปล่ามอน แก้วน้ำหกอ่ะ ใช่ป่ะ
ได้แล้ว เลยเลย
ข้าลังไปนะ
เอ๊ะ
ข้าลังไปนะมอน
เลยเลย
เออมอนข้าลังมานะ ข้าลังมาแล้วนะมอน นะคะเขาไปได้นะมอน มอน
อะไร
มอน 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 ไอ้มอนมอนกูเจอมึงแล้วอะ มอนมอนเฮ้ย ไอ้มอนไอ้เลว
เอ้ยนี่
มึงอยู่ในนั้นซะมึงอยู่ในนั้นไป
อันนี้ทำไมโคตรแรงเลย
มึงไปอยู่ในนั้นนะมอน มอนมึงทำกูใช่ไหม
โคตรแรงเลย เฮ้ยกูบอกว่าจะตีแค่เล่นๆนะเว้ยแต่มันตีเดียวมึงกลับวะ
ฮะทำไมถามว่ากูตีกูทีเดียวมึงดับ นี่เยอะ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 
ไอ้เหี้ย
มอน มอนอยู่ที่เดิมไปก่อนนะ
เออ
ห้าที่แอบอะ
อย่าเพิ่ง
โอ้ยรำคาญเว้ย
อย่าเพิ่งกดไปไหนดูที่ตัวก่อนเราจะ
อามอนเอาเลย
เหี้ยนี่เออ
เอาตอนนี้นะครับ เฮ้ยมึงทำอะไร ไอ้วัน มันทำอะไรอ่ะ
เปิดคลิปมึง
โอ้โหดูทำ
เปิดคลิปที่มึงลงไหมคลิป
เปิดคลิปกูอีกดูเขาทำดูชีวิตมึงดู เปิด
เนี่ย
มอน หาสิ อ๋อ เดฟเฟอร์เดท มอนหายัง
มาแล้ว
เจอแล้วเปล่า
มึงแบบมึงชอบเลยแหละที่หาย
ฮะ อะไร ไหน
ได้ไปสิบห้าวิวแล้ว dislike แม่ง
<laughs> อย่าว่ะ
แต่มึงดูมึงดูมึงดูที่ข้างหลังเพื่อนกูดิ
โอ้ my god
โอ้ my fucking god
มอนอยู่ไหน
มึงหาใครกันแน่ตกลงมึงหาหรือกูหา
มึงหากู กูอยากจะรู้มึงอยู่ไหน
อยู่ตรงแก้วน้ำ
ไม่ไง
ออกมาดิ
โอ้โหออกมาก็ได้เสียนะครับผม
น้ำแล้ว
มึงอยู่ไหนตอนเนี้ย กูจะได้เตรียมตัวทัน
เดี๋ยวไอ้ตรงนี้เอ่อ อะไร อยู่ตรงกลางของแมป
ยังไม่เห็นมึงเลยตรงกลางของแมปมึงเนี่ย กูมองตั้งนานแล้วยังไม่เห็นตัวกลางเลย
นี่ไงกู
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เขามาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
มึงทำอย่างนี้มันต้องเห็นกูแน่
ตอนนั้นนะครับท่านผู้ชม
มึงต้องอยู่ในความมืด ในนี้แน่ๆตีมั่วๆก่อนจะตีมึงตาย
ก็ตีอะไรตรง pickaxe อะ <laughs> โอ้รู้สึกปลอดภัยอ่ะ
เพลงนี้ว่าที่มึงจะทำมา intro ทำ intro
อ๋อ ก็ค่าค่ามีอยู่ในเนี้ย
เนี่ยข้าจะทำเนี่ยข้าจะให้ทำ
เอามาจากไอ้นานใช่ไหม
ไม่ใช่ข้าฟังไง
ฟังมาจากไอ้นานไหมครับอ่ะ
ใช่โอ้ถูกข้าก็มี
มอนจะขึ้นลิ้นชักเหรอ
เหยียดขึ้นไม่ได้ตีเบื่อจะไปขึ้นละ
มอนข้าข้าเห็นน้ำเนี่ยตอนเนี้ย
ผมชอบน้ำน้ำแตก
ทำไมปิด
หมายถึงแก้วน้ำนะครับ ผมหมายถึงแก้วน้ำแตกนะครับเอาไปส่งท่าน อะไรอะ
โคตรยัน
เฮ้ย ถ้าอยู่ในนี้ก่อนแน่ เออ
คุย
ไอ้หัว
ได้พอได้
<laughs>
อาจริงมึงเห็นไหม
ไม่เห็น
กูเบื่อไอ้ตรงตาลีโนนี่แหละ
ไอ้มอนอย่าเข้าไปมอนอย่า
ไม่มีมึง
อย่า
มันไม่มีมึงอยู่ในนี้หรอก ไม่มีมึงหรอกกูรู้ดิ
อย่า อย่า อย่ามึงเข้าไปได้แต่มึงอย่าขึ้น
จบเลย
เข้าได้แต่มึงอย่าขึ้นมอนมอนมอนมึงเชื่อกู นั่นไงสัตว์ ไม่ฟังกูเลย
ทำไมล่ะ
บอกแล้วไม่ฟังกูเลย
กูทำลายหินบล็อกแม่ง
<laughs>
ค้างค้างว่ะ เฮ้ย ตัวละครลืมเจ็บตัวละครลืมเจ็บ กูมองไม่เห็นแบบใครเลย บัดดี้
เฮ้ยแต่เสียงเนี้ยดีนะเว้ย
แต่มันแบบออกแนวผู้หญิงผู้หญิงไงไม่รู้ มึงชอบเสียงนี้ป่ะ
พ่อมึงอะ
ได้
กูบอกว่าบอกเลยว่าแม่งไม่ดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้กูยังชมอยู่เลยว่าแม่งดีตอนนี้แม่งไม่ดีละเพลงเพลงอะ ช่วงแรกกูชมแล้วตอนนี้
เด้อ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 
เฮ้สวัสดีชาวโลก
สวัสดีครับ กูเห็นมึงหลายรอบแล้วเนี่ยมอน อะไร
โอ้โห โอ้โห หน้าโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรู้กันนะเนี่ย
โอ้
หน้าเด้อ
หน้าไม่งกับคนโอ้เหี้ย
ดูเหี้ย
เฮ้ยใครเข้ามา
อะไรใครมึง
ดูว่าเปลี่ยนหน้าดูเปลี่ยนหน้าแดน
ตาลีโมตาลีโม
ไอ้เหี้ย
เออริโมซ่าปีไม่ได้กูเลิกปีละ
แดนแดน
ไอ้เหี้ยกูเล่นอะ เอาจนกูเล่นไม่ได้แล้วเนี่ย
แต่ไม่ดูได้
ไอ้เหี้ยนี่ร้องเหรอ
ตาลีโม
ไม่ได้ยังปวดขี้ว่ะไอ้สัตว์
โคตรขี้จะมืดแล้วนะมอน
กูหามึงไม่เจอ เวนหลุด เปิดเปิดเปิดต่อไปอยากฟัง
ไอ้เหี้ย กำลังมก
กำลังมกโอ้มกหมายถึงมกไอติมนะครับ
มกคุย
ไอติมไออ่าอาปากค้างแสดงว่าเตรียมเขารอรับ
โย่ ไอ้เหี้ยนี่เขาข้างเหี้ยอะไรเขาวะ
มันข้างผู้หญิง
ดูได้
ไอ้มันมาแล้ว
เดี๋ยวกูเปิดอะไรให้ฟัง
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็
เสียงรับจับเที่ย
ได้อ่ะ
แดนมึงไม่ต้องแอบแล้ว
ทำไม
กูเห็นมึงแล้วแหละแมปแมปมันบ้าอีกครั้งหนึ่ง
คือไหน
กูกำลังเดินไปหาแต่ตอนนี้มันมันมืดมันก็เลยมองไม่เห็นอะไร กูเลยมองไม่ค่อยเห็นอะไรแต่
ไม่ไม่ดูเลย
ดีมาก
แต่กูรู้จุดตำแหน่งไอ้หามึงว่ามึงอยู่แถวไหน แค่แค่รู้จุดตำแหน่ง มึงอยู่แถวเนี่ย
อะไรอ่ะ
เออ ได้อารมณ์สุดๆรวมส่งสาวกองตอนทำจริงจังอะไรจะเสี่ยงขนาดนั้น แบบโอ้ย
ดูได้นี่นะ
สุกี้สุกี้
กินซุกี้กันไหม หน้าไม่อย่างที่เหรอ ไม่ไม่ต้าดีโนแล้วเหรอ
มันเดินมามันเดินมา
เดินมา จะเอ๊ะ มึงมามึงมาสู้กับกูดินะ
ลุกแลนแลนแลนมึงนี่
อะไร
เออดิ
แลนข้ามมัน
ไอ้มอนแบบ
ถ่ายไว้ดิถ่ายไว้ดิ
แป๊บนึง
มึงถ่ายไว้ดิ
ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแดนแป๊บนึงแดนแบบนึงหา
ถ่ายไว้ดิ ถ่ายไว้ดิ
อย่าอย่าเพิ่งหา
อะไร
เหี้ย แล้วก็ได้มีดถ่าย
เอ้ยแป๊บนึงนะแดนอย่าเพิ่งหาอย่าเพิ่งหาแป๊บเดียวแป๊บเดียว ขอเวลาพักนึง ขอเวลาสองนาทีสองนาที อ๋อจิโมเจอ กูอยากให้สว่างไอ้ฟ้า
เห็นลาย เห็นลายเลยแล้วกูแคปเลย
ไอ้ฟ้าเมื่อไรจะสว่าง
เฮ้ยมันน่ามีมันน่ามีอะไรให้ดู
แดนไม่มีเตียงนอนปะวะ
ไม่มี
เวียนเลย อย่าเว้ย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 ตอนนี้กูยังงงเลยว่ากูอยู่ส่วนไหนของแมป
กูรู้ว่ามึงส่วนไหน
โอ้โหมืดมากตรงนี้โอ้โหพระเจ้า ปีนแม่งไม่ขึ้นเว้ยอ๋อ แป๊บนึงนะขอหาทางลับก่อนทางลับที่ข้าเจอ มันอยู่ใต้
เฮ้ย เดิน โอ้
เยสโอ เยสโอเยสโอ เพลงของนารูโตะใช่ไหม กูเบื่อเพลงนี้ว่ะ
มอน
อะไร
ได้มึงเบื่อมึงก็ฟังอันนี้
มอนมาฆ่าตัวตาย
ฮะ
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไอไอ ไอ ไอ ไอซา ไอซา
เข้าเว็บอะไรวะ
ไอ ซา
เข้าเว็บอะไร
ไอซา
ไอ้สัส
ไอ้สัส เอาคำนี้เอาคำนี้
อะไรเขียนอะไร
เออ
อี หวย
ไม่
หวย
อะไรอะไร
หวยเอ้ย
อะไรเนี่ย
หวยเอ้ย
ครับ วันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะ
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งลาหาต่อ
หวยเอ้ย
พ่อมึงอะ มาฆ่าตัวตายแต่วันนี้ครับเราขอลาไปก่อนนะครับ
หวยเอ้ย
สวัสดีครับ
กูไม่ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายจะได้เกิดที่เดียวกัน